มาร์ค มาร์เกซพร้อมไล่ล่าสถิติในปี สองพันยี่สิบหก สวัสดีแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับ คลิปนี้ครับเรามาพูดถึงแชมป์โลกคนล่าสุดอย่างมาร์ค มาร์เกซครับ เจ้าเด็กระเบิด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นจอมเก่าไปแล้วนะครับ แล้วก็กวาดสถิติทำลายสถิติมาอย่างมากมายครับ แต่ว่ายังมีอีกหลายสถิติครับให้มาร์ค มาร์เกซเนี่ยลุ้นทำในการขับขี่ก่อนที่จะ retire ออกจากวงการมอเตอร์สปอร์ตไปนะครับสถิติแรกครับก็คือเรื่องราวของแชมป์โลกครับซึ่งแชมป์โลกสมัยที่สิบเนี่ยอีกหนึ่งสถิติที่มาร์คยังอยากจะได้อยู่นะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมาร์ค มาร์เกซเป็นแชมป์โลกไปแล้ว เก้า สมัยครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมาร์ค มาร์เกซก็อยากจะได้แชมป์โลกสมัยที่ สิบ ครับเพราะว่าเขาเนี่ยเก็บแชมป์รวมเนี่ยขึ้นไปรั้งอันดับที่ สาม แบบเดี่ยวๆครับก็เป็นรองเพียงแค่อากอสซินี่นะครับแล้วก็อังเคลนิเกโตเท่านั้นนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เขาเนี่ยจะทำแชมป์สูงสุด แล้วก็อยากจะไล่ล่าความสำเร็จต่อเนื่องนะครับอีกหนึ่งสถิติที่มาร์ค มาร์เกซอยากจะทำลายครับก็คือการเป็นแชมป์พรีเมียร์คลาสเนี่ยมากที่สุดครับตอนนี้เนี่ยมาร์คเนี่ยเป็นแชมป์โลก เก้า สมัยก็จริงครับแต่ว่าเป็นแชมป์รุ่นท็อปรุ่นใหญ่เนี่ยเจ็ดสมัยเท่านั้นเทียบเท่ากับวาเลนติโน รอสซี่นะครับแล้วก็เขาอยากจะได้แชมป์อีกอย่างน้อยหนึ่งสมัยครับเพื่อจะได้ขึ้นไปเป็น แปด สมัยเทียบเข้ากับตำนานรุ่นใหญ่อย่างอากอสตินีเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับเพราะว่าตอนนี้เขาได้แชมป์ไปแล้ว เจ็ด สมัยในรุ่นใหญ่ แล้วก็ถ้าได้เป็น แปด สมัย หรือว่าถ้าได้มากกว่านั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นสถิติที่ค้างฟ้าก็ได้ เพราะว่าณตอนนี้นักแข่งสายเลือดใหม่หรือว่านักแข่งคนอื่นเนี่ยมีเพียงแค่เปโก้บัญญาญาที่ได้แชมป์สองสมัยนะครับที่เหลือเนี่ยตามมาร์คแทบจะไม่ทันเลยครับอีกหนึ่งสถิติครับก็คือการชนะในหนึ่งซีซั่นมากที่สุดนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยมาร์คต้องแข่งกับตัวเองครับเพราะว่าสถิติดีที่สุดเนี่ยของเขาคือทำไป สิบสาม แชมป์ในปีเดียวครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับแล้วก็ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยคว้าไป สิบสอง แชมป์ สิบสอง สนามในปีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ครับมาร์คอยากจะทำลายสถิติตัวเองเนี่ยก็ต้องกดให้ได้ สิบสี่ สนามให้เป็นแชมป์ สิบสี่ สนามแต่ด้วยวัยด้วยอายุของมาร์คเนี่ยก็อาจจะยากแล้วแหละเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมาร์คก็มีอาการบาดเจ็บ แล้วเวลาเจ็บแต่ละทีเนี่ยก็พักหลายสนามเหมือนกันอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าเขาเนี่ยจะทำลายสถิติอะไรได้บ้างนะครับนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งตัวเลขที่มาร์คอยากจะไปถึงก็คือสถิติแชมป์สนามมากที่สุดครับตอนนี้เนี่ยอากอสซินี่เก็บไป หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้งครับตาม